เฮ้ยวิทย์ นั่นมึงหรือเปล่าวะ ที่อ้วกอยู่น่ะ โอ้โห หมดสภาพ มาทำไม
กูเอง
นี่ครับ
ผู้กอง เอางี้นะ นอนนี่สักคืนก็แล้วกันนะ
จะนอนทำไมวะ
หลักฐานไง ถ้าผู้กองไม่ได้ทำก็หลักฐานสิ
เดี๋ยวมึงจะให้กูเข้าไปนอนคุกแล้วจะเวลาที่ไหนไปหาหลักฐานมาให้มึงแล้วมึงมีหลักฐานมามัดกูเปล่าว่ากูผลักอ่ะ
ไอ้วิทย์ไง วิทย์มันเห็นนะ
ไอเด็กเวรเนี่ย มึงเห็นนะว่ากูผลัก นะ
เอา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 
นะ
หมวด เชิญครับผู้กอง
เดี๋ยวนะ
นอนนี่สักคืนเนาะ รอพี่จงก่อน
มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เชิญครับ
พร้อมเพียงเลยนะ สะใจพวกมึงเลยดิ
เชิญครับ